สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับยุ้ยอีกครั้งนะคะ วันนี้ยุ้ยจะมา รีวิวตัว no, no stick spray ก็คือสเปรย์ฉีดกันอาหารติดอะค่ะพูดง่ายๆ พอดียุ้ยซื้อตัวนี้เพื่อมาใช้ฉีดกับพวกของหรือว่าฉีดสลัดอันนี้ใส่อาหารได้นะคะ ไม่มีปัญหาก็คือสเปรย์ที่สามารถทนความร้อน วันนี้จะมาคุยของตัว Crisco แบรนด์ Crisco นะคะ Crisco โทษโทษที แบรนด์ Crisco เนี่ย ที่ยุ้ยเห็นใน Tops มาจะมีอยู่สองตัว ตัวสีฟ้ากับตัวสีเขียว ตัวสีเขียวจะเป็น extra virgin คือน้ำมัน olive น้ำมันมะกอกค่ะ olive oil no stick spray อันนี้ก็คือจะเป็นแคลอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ นี่เห็นไหม แคลอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะ สำหรับฉีดพ่นอาหารหรือ อุปกรณ์ทำอาหารเพื่อไม่ให้อาหารติด ตัวนี้สีฟ้าจะเป็นน้ำมันคาโนล่าค่ะ คาโนล่าธรรมชาติ ทั้งสองตัวมีส่วนผสมของถั่วเหลืองด้วยนะคะ คนที่แพ้ถั่วเหลืองต้องระวัง ตัวนี้ยุ้ยใช้ฉีดอาหารแล้วก็ไว้ใช้ฉีดอุปกรณ์พวกตะแกรงในหม้อทอดไร้น้ำมันหรือกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่ราคาถูกมาหน่อยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเนี่ยแหละค่ะ เพราะอีกยี่ห้อหนึ่งที่เป็นขวด slim slim สูงๆยาวๆอ่ะยุ้ยจำชื่อแบรนด์ไม่ได้น่าจะเป็นน้ำมันมะกอกเลยอะค่ะ อันนั้นจะแพงหน่อยเกือบสองร้อยหรือสองร้อยออกเนี่ย จริงๆยุ้ยก็ว่าอันนี้ราคามันเอื้อมถึงก็โอเคดีใช้ได้แคลอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เลือกใช้ได้พอดียุ้ยซื้อมาสองอันโดยที่ยุ้ยก็ไม่รู้ตอนนั้น ตัวนี้ยุ้ยจะใช้ฉีดตรงอาหารส่วนใหญ่ ตัวเนี้ย ยุ้ยจะใช้ฉีดพวกอุปกรณ์อุปกรณ์ทั้งหลาย พวกตะแกรงพวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ก็ฉีดอาหารได้นะคะ fat free เหมือนกัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แคลอรี่ ดังนั้นก็สะดวกปลอดภัยเนาะ ไม่มีแคลอรี่ใช้ได้ ยุ้ยก็จะใช้ตัว วันนี้ยุ้ยจะใช้ตัวน้ำมัน olive oil เนี่ยค่ะ สำหรับทำกระเทียมเจียว พอดียุ้ยเตรียมกระเทียมเจียวไว้แล้ว ไว้เราไปดูคลิปกระเทียมเจียวเนาะ วันนี้มารีวิวแค่น้ำมัน ฉีดสเปรย์ เวลาฉีดก็ห่างนิดนึงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันสเปรย์มันไม่พุ่ง มันไม่เป็นละอองอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะอายุลองให้ดูก็ได้ค่ะ ไหนๆก็รีวิวแล้วเนาะ นี่นะคะกระเทียมที่ยุ้ยเตรียมไว้ เดี๋ยวยุ้ยให้ดู ผงสเปรย์เขา เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ส่วนตัวนี้น่าจะเหมือนกัน ส่วนตัวสีฟ้า อืม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ลองหาซื้อกันดู มีคนมาสอบถามอยู่ๆว่าใช้สเปรย์ cooking อะไร ก็จะเป็นตัว Crisco Crisco ค่ะ ประหยัดดี ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์ให้ยุ้ยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย